ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับร้านก้องล้อซิ่งนะครับชลบุรีแอนด์อะไหล่ซิ่งนะครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวนะครับ ตอนนี้ใกล้กลับบ้านปีใหม่แล้วนะครับ ท่านใดที่สนใจที่จะเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางนะครับ ฝากร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าชุดโปรโมชั่นสำหรับสายเก๋งนะครับ จัดกระบะไปแล้วเดี๋ยววันนี้ผมพามาดูรถเก๋งนะครับว่า จะเป็นราคาประมาณเท่าไหร่ แล้วก็เป็นลายไหนบ้างเอ่ยที่ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีเอามาจัดโปรนะครับ แล้วก็มีขนาดยางขนาดเท่าไหร่เดี๋ยวตามร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีมาดูพร้อมกันเลยครับ รับประกันที่นี่ครับมาที่นี่แถมครบจบหล่อแน่นอนครับ แถมครบจบหล่อๆกลับบ้านปีใหม่ ไว้ใจก้องล้อซิ่งชลบุรีตามไปดูครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ วันนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆมาถึง 10 ชุดนะครับ มาเสนอให้พี่น้องที่จะคิดจะเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยาง วันนี้เอาใจสายเก๋งกันไปเลยครับ ราคาโปรโมชั่นมีอยู่ 2 ราคานะครับ ราคาแรกนะครับ ชุดแรก 4 ชุดแรกครับ ตัวนี้นี่ปึ๊บเริ่มต้นที่ 9,900 บาทเท่านั้นนะครับ ก็ทางด้านนู้นนะส่วนทางนู้นก็ 10,900 บาทเท่านั้น เดี๋ยวมาตามทีละชุดดีกว่าว่ามีชุดไหนราคายังไงบ้าง ตามกล้องล้อซิ่งมาดูครับ ก็ชุดแรกนะครับผมในส่วนของล้อก็จะเป็นล้อ อันนี้จะเป็นCE 28 นะครับ แล้วก็ TE 37 RE 30 RPF 1 นะครับ ตัวนี้ 1 2 3 4 ชุดนี้นะครับ จัดในราคา 9,900 บาทนะครับ ตัวนี้จัดคู่ยางเลนเซลครับ ยางไทยนะครับ 195 50 ขอบ 15 ครับผม ก็จะมีอีก 6 ชุดนะครับ ที่จัดโปรโมชั่น 10,900 บาทเท่านั้นครับ เดี๋ยวตามกล้องล้อซิ่งมาดูครับว่ามีอะไรอะไรบ้าง ก็ตัวนี้ก็จะเป็น เวลนะครับ เวลงาน Emotion R อีก 3 ชุดนะครับ สวยๆ อย่างนี้ฉ่ำๆอย่างนี้เลยนะครับ ขอบ 15 นะครับ 4 รูร้อยนะครับ ขอบ 15 ย้ำสวยๆ อย่างนี้นะครับ จัดที่ 10,900 บาทเท่านั้นนะครับ พร้อมยางนะครับ เดี๋ยวมาดูยางอะไรเอ่ยตัวนี้เป็นยางเลนเซลนะครับคุณลูกค้าครับ เป็นยางเลนเซล 195ครับ50 ขอบ 15 ครับ Made in Thailand ครับ ยางไทยแน่นอน ใช้ดีแน่นอนครับ ก็ตัวนี้ รับประกันให้ด้วยนะครับ 3 เดือนนะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้านะครับ ชอบขนาดยางที่มันสูงกว่านี้อีกนิดนึง ไม่ว่าจะเป็นส่วนด้านทางด้านนู้นหรือว่าทางด้านนี้นะครับ คุณลูกค้าก็เพิ่ม พิเศษนะครับ เพิ่มมาอีก 1,000 บาท ลูกค้าก็จะสามารถเลือกยาง 195/55 ขอบ 15 ได้นะครับ ตอนนี้ผมจัดโปรโมชั่นอยู่เป็น 195/50 นะครับ ก็ถ้าอยากหนาขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงก็เป็น 195/5 เนาะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีมีทั้ง 2 ราคานะครับ ผมบอกเลยครับมาที่นี่ราคานี้โปรโมชั่นนะครับ ของแถมครบจบหล่อแน่นอนครับ ย้ำนะครับ 9,900 บาทนะครับ มีอย่างเมื่อกี้จัดโปรอยู่ แล้วก็อีก 6 ชุดนี้นะครับ 10,900 บาทเท่านั้นนะครับ หรือว่าคุณลูกค้าอยากได้ยางใหญ่กว่านี้อีกนิดนึง ก็เพิ่มเงินชุดละ 1,000 บาทนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับ มาที่นี่แถมครบจบหล่อนะครับพิกัดบางทรายอำเภอเมืองชลบุรีครับสำหรับวันนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ